สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาเจอกับช่อง 4ARK เริ่มไปแล้วนะคะวันนี้นะคะก็จะมาอ่านการ์ตูนกันดีกว่าเนาะโอเค ก็ตอนนี้เราก็กำลังอ่านเอ็กนอยอยู่นะคะโอ้ย เอ็กนอยเราอ่านถึงตอนนี้แล้วนะ เอ้ยไม่ใช่ ใช่อ่านถึงตอนนั้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอ่าน การ์ตูนเรื่องที่นี่กันไม่ใช่ เรื่องนี้พูดเล่นเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวรอโหลดเข้าเว็บก่อนเนาะ ถึงละออกมาสิเยลูกค้าแล้วเธอจะต้องตกตะลึงในความหล่อของฉันคนนี้ รอจนเย็นแล้วก็ไม่ออกมาค่ำพอเถอะปลากถ้ามีเสียงรบกวนต้องด้วยนะคะ น่าแปลกนะครับนี่ก็หลายวันแล้วแต่ตั้งแต่คุณพาฝันมาถึงผมก็ไม่เห็นเธออีกเลยอะ นั่นดิแม้แต่ตอนกินข้าวฉันก็ยังไม่เห็นเหมือนกันกังวล หรือเธอจะออกไปข้างนอกแต่เขาไม่ได้เอารถมานะ จะไปไหนได้เท่าที่ผมไปเช็คมามิเตอร์ไฟกับมิเตอร์น้ำไม่ได้ไม่กระดิกเลยอย่างกับว่าไม่อยู่งั้นแหละ ไม่นะฉันว่าน่าจะต้องยังอยู่ในห้องนั่นแหละก็เพราะรองเท้ายังอยู่หน้าห้อง พี่โฮปหรือว่ากรีดเธอจะใจเขาห้องไปแล้วครับ นี่แกหัดคิดอะไรให้มันโพสิทีฟกว่านี้บ้างสิวะ มันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ เออใช่เรามีเบอร์เขานี่ เอกสารที่คุณพาฝันกรอกตอนแรกเข้าไงล่ะ อยู่ไหนวะนี่ไงค้น ลองโทรถามดูเดี๋ยวก็รู้ตูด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 ไอ้พวกโทรติดแล้วแต่ไม่รับ เอาใหม่ไอ้พวกโทรติดแต่ไม่รับมันมีโทรศัพท์ทำซากอ้อยอะไรวะ หงุดหงิดมากๆเดี๋ยวแก่ก่อนวัยนะครับ ไม่ออกจากห้องตั้งหลายวันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่กินอะไรเลย ถ้าเป็นฉันก็คงหิวตายไปแล้วแถมน้ำดื่มในห้องมันก็น่าจะพอกินแค่วันเดียวซะด้วยสิ งั้น ถึงไม่ค่อยอยากจะเชื่อที่ แต่ที่ทันคิดก็คงไม่ผิดโทรเรียกปอเต็กตึงมาเก็บศพไปเลยละกัน ไปเลยดีไหมนะ ไม่ได้ถ้ารีสอร์ทเกิดเป็นข่าวในทางที่ไม่ดี ร้อยแมลงรีสอร์ท ของฉันกลายเป็นรีสอร์ทร้างแน่ฉันต้องจัดการเรื่องนี้ให้เงียบที่สุดเพราะงั้น เดี๋ยวเขาหิวก็คงออกมาเองแหละ น่าสินะครับคิดบวกคิดบวก นี่คือความเป็นความตายของรีสอร์ทฉันต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียว เราต้องค่อยๆวางแผนใช่ ต้องรอให้มืดก่อนแล้วค่อยติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วเสนอเงินเพื่อไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปแพร่หลายขยายข่าว เพียงเท่านี้เราก็จะปิดปากปิดข่าวไปพร้อมกันชื่อเสียงของรีสอร์ทเราก็จะปลอดภัย เอาล่ะ ทีนี้เราก็ใจเย็นๆแล้วแค่รอให้ถึงตอนกลางคืนแค่นั้น ตอนที่สองออกจากกรอบ ตูดตูดลองโทรอีกรอบ ตูดตูดก๊อกก๊อกก๊อก แอค อันนี้มันไม่โหลดอะเดี๋ยว สงสัยจะจริงตามข้อสันนิษฐาน แกรก เราต้องรีบทำให้มันจบไป แอก ไอ้บ้าหน้าไหนมันกล้าโทรมาตอนนี้เนี่ย อ่ะ วางไปละ แอก เบอร์ใครอ่ะไม่คุ้นเลยหืมตัวติดตัวล็อก เฮ้ย ไม่โหลดอีกแล้ว โหลดสิลูก โหลดแล้วพร้อมดูกันยัง อันนี้จะทะลึ่งนิดนึงนะ คือมันเป็นรูปของการ์ตูนไม่เกี่ยวกับเรา อ๋อ อะ ปังขอโทษครับ หืม เพราะไอ้ทันพูดอะไรไม่เข้าเรื่อง เราเลยเผลอคิดมาก นี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย อ้าว พี่โอ๊ตไม่สบายหรอครับ หรือว่าหน้ามืด แกโทรเรียกรถป่อเต็กตึงได้เลย อ่ะ มีอะไรหรือครับ หรือว่าคุณพาฝัน เปล่า ไม่ใช่ ปัง ตอนแรกก็ว่าจะให้มาเก็บศพแกนั่นแหละ แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ เรียกป่อเต็กตึงมาเก็บศพฉันด้วยนะ ลาก่อน เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของฉัน ช่วยตาย ทีเถอะค่ะ ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดใจบาบาบานะคะ ไปติดตามได้นะ ก็ จบแล้ว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาอ่านเล็กน้อยให้นะคะ คือว่าเราอ่านเล็กน้อยไปแบบหลายตอนแล้วอะ เดี๋ยวอ่านให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกเลยแล้วกันเนาะที่สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เยอะๆเลยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เราอัพคลิปใหม่แล้วนะ โอเค บ๊ายบายสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย บุยบุย แล้วก็เราจะไลฟ์สดเมื่อมีคนติดตามเยอะนะคะ เพราะวันนี้เรากำลังโหลดแอปไลฟ์สดเลย บายบายแล้ว